โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปอยู่ใน Monster Hunter Rise คลิปนี้เนี่ยผมจะมาตีมังกรโบราณอย่าง Kushala Daora นะ เป็นอีกหนึ่งมังกรโบราณที่เรายังไม่ได้ตี แต่ว่าจริงๆคลิปนี้ต้องสารภาพเลยว่าเป็นคลิปแก้นะ เพราะว่าผมตีแล้วแล้วตีชนะไปด้วย แต่ว่าผมเผลอไปลบคลิปไงก็แล้วก็ไม่มีคลิปลงก็เลยต้องมาอัดใหม่ จริงๆแล้วตีชนะไปแล้วนะ อาวุธที่ใช้เนี่ยผมเลือกเป็นคอนะในการตีมังกรตัวนี้ ก็สาเหตุเพราะมันเล่นง่ายดี เพราะว่า Kushala Daora เนี่ยตีไม่ยากนะจริงๆมันเป็นมังกรโบราณที่ตีไม่ยากค่อนข้างง่ายเลย ประกอบกับช่วงนี้ฝึกเล่นอาวุธอื่นด้วยแหละ ก็จะลองหลายอาวุธหน่อย ไปพร้อมไปลุยกันเลย โอเคเข้ามาใน map แล้ว ไหนอยู่ไหนเอ่ย อยู่โซนที่7เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราไปเจอคูชาในโซนที่7กัน โอเค เราเข้ามาแล้ว อยู่ตรงไหนเอ่ย จ๊ะเอ๋ตัวเธอ อุ๊ยแฟดโดน โอเค รู้เรื่อง ทุบหน่อย ทำนะครับ อุ๊ย ไม่โดน นี่ อย่าดิ้นหนีสิ ขอทุบหน่อยนะ อุ๊ย โดนหนีแล้ว ทำลาย ทำลาย อุ้ย เต็มๆเลย ไม่น่าเลยเรา เอาก่อน เอาก่อน แน่ ตัวใส่ทีนึง เต็มหัว อุ๊ย โดนโดดใส่เฉย ลุก เร็ว ลุก อุ๊ย อุ๊ย ไม่โดน ไม่โดน อุ๊ย แต่ว่าครึ่งหลอด ครึ่งหลอดแล้ว เราครึ่งหลอดแล้ว แต่ว่าชุดละอึดอยู่นะ นี่เป็นแค่ high rank เฉยๆ ไม่น่ายากเกินไป ใช่ไหม high rank นั่นแหละ ทุบเต็มๆ โอเค โดนอยู่นะ ไม่ใช่ไม่โดน แป๊บแป๊บแป๊บ ขอเวลานอก ขอเวลานอก นี่ ขอฮิวก่อนแป๊บนึง โอ้ ลืมไป ฮิวใน high rank มันฮิวน้อย อย่าเด้อ อย่าเด้อ ทุบหัว ไม่โดน โอเค หัวแตก หัวแตก ไม่แตก เอาติ เอ้ย ลืมบอกไปว่าอาวุธใหม่เหมือนกันนะ เป็นค้อนน่ะ ค้อนของตัวอะไรนะ ไดเมียวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ จำชื่อไม่ได้ละ หัวแตกไป ถึงกับเซเลยนะ โอเค ไม่โดนเรา ทำอะไรต่อ อุ๊ย ไม่ถึง เอ้า โดนชน โอเค เฮ้ย ไม่ค่อยโดนหัวเลยอ่ะ จริงๆ อยากให้โดนหัวหน่อยๆนะ อุ๊ย นี่ไง อ๋อ นี่ไง ชุดเราใต้คำรามนะ ตอนนี้โดนคำรามไปก็ไม่ติดสตันแล้ว ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย เอาตี หัวแตกไปบ้างแหละ โดดใส่หัวแตกหน่อย นั่นแหละ รอติดสตันอยู่เนอะ สตันเมื่อไหร่มีนอนบอกเลย สตันเมื่อไหร่มีนอนโอเคเอ้านอนจริงด้วยนอนให้ขี่เฉย ไปใครดีครับ โอเครู้เรื่อง
Me now.
ไปชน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  โอ้ยติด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 เฉยติดเฉย อยู่ติดเฉยนี่แหละนอนไปเลยไทเก๊ก
Okay, that's enough.
มายังไงครับ
Let's go for a ride.
โอ้สวย เฮ้ยโดน โอ้โหน้อยจัง damage ที เฮ้ย เสียดาย น่าจะพอ ulti แล้ว รอ cooldown ทันไหมเอ่ยรอ cooldown ก่อน อ้าว ไทเก๊กมีสองท่าเหรอโอ้เพิ่งรู้โหเสียดายเลย แซดเลยแซดเลย
Learned your lesson?
เพิ่งรู้ว่าไทเก๊กมีสองท่ามีการคำรามด้วย โหไม่น่าเลย นอนไปนอนไป ขอหัวหน่อยขอหัวเน้นๆหน่อย นั่นแหละดีมากโอ้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วเลยปะเนี่ยบันเทิงแล้วอุ้ยไม่เลยไม่เลยนั่นแหละ379 damage
This is the end!
อุ้ยไม่นะอุ้ยเต็มกระบาลเลย แหมไม่ค่อยใช้ท่าเมื่อกี้นะเนี่ย ใครจะไปรู้ว่าจะโดดถีบเราเมื่อกี้ แล้วติดสถานะมังกรซะด้วย
I'm bringing the pain!
เอ้าไม่โดนเฉย แตกถึงก็เซถึงก็เซ ทำไรว่ามา อันนั้นแน่ ไม่โดนไม่โดนขอรับคมก่อนขอคมขาวหน่อย แป๊บนึงแป๊บนึง ขอคมขาวเล่นหน่อยนะ ทำไรโกรธเหรอ ฟาดหัวฟาดหัว อุ๊ยอุ๊ยท่าคุณนะเราอ่ะ
This is the
อ๋อทีเดียวทีเดียว ทำไรทำไรโอ้ไม่นะอุ้ยเกือบไป นั่นแหละนั่นแหละถึงกระเซถึงกระเซ
Going down!
อ้าวเราเซละบันเทิงละ อุ้ยไม่โดน นี่ไงปีกแตกแล้วนี่เพิ่งเห็น โอ้ยถึงเหรอ ถึงได้ไงเมื่อกี้ เอ้ยอะไรอะ ฮะ อะไรอะเมื่อกี้ อยู่มีลมดำเฉยคือแล้วครับเมื่อกี้ โอ้โหนี่ไงพายุพายุออกเลยออกเลย ไม่เอาไม่ทุบที่แคบไม่ทุบที่แคบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอานะอย่าทุบที่แคบเลยออกมาเร็วออกมาเร็ว ออกมาเร็วอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนั่นแหละสวย อ้าวบันเทิงแล้วโอ้โห สองทีสองทีแปลว่าโกรธจริงด้วย ถ้าโกรธจะตีสองทีสินะ อุ้ยอุ้ยยังไง
Are you ready?
ยังไงเฮ้ยเราอะโอ้โหไม่โดนเฉย อ้าวออกเลยออกเลยออกเลย
Get ready!
สวยเต็มหัว นั่นแหละหัวแตกบ้างแหละอุ้ยอุ้ยเราล้มเฉยอุ้ยบันเทิงแล้ว
I'll smash you to bits!
อ๋อโดนแมวเราดึงอ๋อก็ว่าแล้วไม่ไปไหนเลย แมวเราดึงนี่เอง คำรามทำไมครับตอนนี้แหละคำรามไม่มีผลแล้วนะชุดลาทารอสกันคำราม แต่ว่าผมยังไม่ได้กางเกงลาทารอสอะ ถ้าได้กางเกงมันกันแรงลมด้วยจะดีมากเลย แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา นอนเลยสิอย่างเงี้ยสวยหัวแตกหัวแตก400 damage
You're going
มุมสวยมุมสวยอ้าวไม่สวยแล้ว ไม่นะลบโอเคได้อยู่ ขอมุมสวยๆหน่อย นั่นแหละอ้าวไม่สวยแล้วออกออกออก ออกเลยออกเลย
Here it comes!
เฮ้ยยังไง เอ้ยโดนอยู่เฮ้ยนึกว่าไม่โดน อ้าวโดนเหมือนกัน เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า ลัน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  ดื่ม2ทีดื่มเพื่อสุขภาพซะหน่อย โอ้ยลืมไปว่าตัวเองไอ้นั่นการคำราม นั่นแน่ไม่โดน เฮ้ยมันพ่นมันพ่นเฮ้ยไม่โดนสวยติดแฟดแมว timing ดีมาก รักเลย timing แบบนี้ อุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน
Are you ready?
หัวแตกหัวแตก เซซะหน่อยเซซะหน่อย
I'm bringing the pain!
หัวแตกไหมแม่งไม่แตกสักทีหัวเนี่ย หรือว่าแตกไปแล้วหัวเฮ้ยแม็กน่ายังไงลูก
You ain't getting away!
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคพร้อมแล้ว แม็กน่ายังไงลูกแม็กน่า เอ้ยทำดีทำดีมันเล็งใครวะโอ้โห เล็ง มันไปนู่นแล้วคูชาไปนู่นแล้วโธ่ ไปเลยไปเลยไปเลย อย่าเด้อแม็กน่าไม่เอาไม่เอาเราไม่ได้แบบนี้ รอบนี้ยังไม่ถึงคิวเรา เดี๋ยวถึงเมื่อไหร่โดนแน่นอน รับคมให้พร้อมแล้วตามไปปิดจ็อบเลย ยังไม่ได้เห็นตีกับแม็กน่าเลยนะ ใกล้10 นาทีด้วยน่าจะจบประมาณ15 นาทีหรือเปล่านะ แต่นี่เป็น high rank นี่ high rank น่าจะสัก15 นาทีแหละเพราะว่าผมมาคนเดียวไม่ได้เอาเพื่อนมาแล้วก็เอามาไม่ได้ด้วยโถ อ้าวเฮ้ยไม่โดน โอ้ อย่างนี้แหละเอ้ยทำไมฮิตชายไม่โดนเฉย
I'm bringing the pain!
โอ้โอ้โอ้สวยงามยอดเยี่ยม timing ดี timing ดี หัวแตกหัวแตกไปหัวแตกไป อู้แม็กน่าทำดีลูกทำดี ทำดีมากเลยชนอย่างนั้นแหละใครนอนแม็กน่าใช่ไหมโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง แม็กน่านอนนะตอนนี้ขอขี้หน่อยขอขี้หน่อย ชนมันเร็วนั่นแหละ ทีนึงทีนึงนั่นแหละดีมากดีมากเลยเยี่ยม นอนไหมนอน คูดาวคูดาวหน่อย ทีได้หรือเปล่าอีกทีอีกที ทิมนั่นแหละสวยเฮ้ย timing ดีนะรอบเนี้ย นานๆทีจะ timing ดีอย่างนี้ปกติไม่ได้ดีเลย อย่างนั้นอย่างนั้นแหละดีมาก มาหัวแตกไหมหัวแตกไหม ต้องแตกแล้วหัว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ เยี่ยม เราปิวเลยโอ้ยแกตายแล้วสวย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 มากสวยมากสวย ยังไงครับยังไง โอ้โหออกก่อนออกก่อน เดี๋ยวทรงไม่ดีนะไม่ใช่อะไร
You're going
โดดใส่ โดดใส่ นั่นแหละโอเค รอเลยรอเลย ตอนเนี้ยใครตายเดี๋ยวก็รู้ มาอุ้ย buff อะไรเอ่ยไม่ทันสังเกตเห็นได้ buff อะไรมาไม่รู้ โอ้ยโอ้ไม่รอดโอ้ยรอดอยู่รอดอยู่นึกว่าไม่รอดแล้ว สวยอย่างนั้นแหละ อุ้ยเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บหนึ่ง โอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำนะเลยกดหยุดเกมไว้ก่อน โอ้โอ้ โอ้ใจเย็นนะมาถึงก็เอาเลยเหรออ้าวเกิดอะไรขึ้น โอ้ออกเลยไม่รู้ตัวเอ้า อะไรครับเนี่ย
All done.
โอ้โหแป๊บเดียวมันก็จบแล้วนี่โอ้ easy แม่ สายใหม่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ชนะแล้วแบบง่ายดาย อะไรจะ easy ป่านนี้ส่วนตัวนี้เป็นของ high rank นะไม่ต้องพูดถึงชุดเลยแล้วก็อาวุธยังไงก็ไม่ทำแน่นอน น่าจะตีแค่รอบเดียวแล้วก็ไปเลย ไปทำของ MR เลยดีกว่า แต่กว่าจะไปถึงก็คงอีกนาน30 วิก่อนออก ให้อะไรดีๆมาบ้างไหมเผื่อได้ใช้ ไม่รู้ล่ะกลับฐานไว้ก่อน ไม่ของธรรมดาแล้วนะเท่าที่เห็นนะ ไปรับคมไว้ก่อนนะ แน่ทำตามธรรมเนียมทำตามธรรมเนียมไงรับคมที่บ้านเวลาจบเกม
Weapon's getting dull.
แต่ก็ไม่ได้ทำทุกรอบแล้วหลังๆเนี่ย หลังๆจับอย่างเดียวแล้วก็10 วิกดออกยังเก็บชิ้นส่วนไม่ทันเลยนะหลังๆบางทีก็หางหลุดแล้วลืมเก็บหางแซดมากเลยตอนนั้น
Piece of cake.
แต่ก็ ไม่มีปัญหา โอเคโอเค easy โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ